สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำขนมกุ้ยช่ายสูตรนึ่งนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันนะคะ ขั้นตอนแรกผสมแป้งก่อนค่ะ แป้งมันหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แป้งข้าวเจ้าสามร้อยกรัมนะคะ แล้วก็น้ำร้อนใช้เป็นน้ำร้อนที่เดือดจัดเลยค่ะ ค่อยๆคนแล้วก็เทใส่ผสมไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ คนผสมจนกว่าจะหมดผงแป้ง พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ฝาหม้อปิดเอาไว้ก่อนค่ะ เป็นการอบแป้งให้แป้งสุกทั่วถึงกันเลยนะคะ จะพักแป้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที รอให้แป้งอุ่นๆก่อนนะคะ เราจะใช้มือนวดต่อ นี่ค่ะ พอแป้งเราครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ก็จะอุ่นแล้ว เราใช้มือนวดต่อเลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งจะเนียนนะคะ พอได้แป้งเนียนนิ่มแบบนี้แล้ว เราจะใช้น้ำนวดต่อค่ะ การที่เราใช้น้ำนวดต่อนะคะ จะทำให้แป้งปั้นง่ายค่ะ ไม่แตก แล้วก็เวลาสุกแล้วจะมีความนิ่ม น่ากินมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ทำกันไม่ยากค่ะ น้ำที่ใช้นวดแป้งก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าการนวดแบบนี้แล้วจะทำให้แป้งเละ รับรองค่ะ แป้งจะไม่เละค่ะ แล้วก็จะนิ่มไม่กระด้างเลยนะคะ พอเรานวดแป้งจนได้ที่แล้วก็จะพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นมาทำส่วนของไส้กันต่อเลยนะคะ กุ้ยช่ายเราก็จะหั่นแบบหยาบๆแบบนี้นะคะ กุ้ยช่ายก็ใช้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีซอสฝาเขียว สอง ช้อน น้ำมันพืช สอง ช้อน น้ำตาลทราย สอง ช้อน เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา แล้วก็เกลืออีกเล็กน้อยค่ะ ผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ ส่วนผสมของไส้เสร็จแล้วเรามาปั้นแป้งกันต่อเลยค่ะ สำหรับแป้งที่เราจะปั้นนะคะ จะก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ตามชอบเลยค่ะ กดให้แบนๆแล้วก็คลึงให้บางนะคะ ความหนาบางของแป้งก็แล้วแต่เรานะคะ ถ้าชอบกินไส้เยอะก็ใส่ไส้เยอะค่ะ ถ้าชอบแบบแป้งหนาหน่อยก็ไม่ต้องรีดให้บางเกินนะคะ จะจับจีบแบบในคลิปก็ได้ค่ะ หรือว่าจะรวบแป้งรวมกันแล้วคว่ำลงก็ได้นะคะ ทำไม่ยากค่ะ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปนึ่งในน้ำที่เดือดแล้วค่ะ นึ่งนาน สิบห้า นาทีใช้ไฟกลาง ขนมของเราก็สุกแล้วนะคะ ทำส่วนผสมน้ำจิ้มกันต่อค่ะ ส่วนผสมก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยนะคะ ใส่ทุกอย่างรวมกัน คนๆหน่อยนะคะ แล้วก็นำไปตั้งไฟได้เลยค่ะ ตั้งไฟก็คนแค่พอเดือดค่ะ พอเดือดแล้วก็ยกลง ใส่ถ้วยพักให้อุ่นๆก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะตำพริกแดงสด ตำพอหยาบๆค่ะ ใส่ผสมลงมาเลยนะคะ แค่นี้ก็ได้น้ำจิ้มรสเด็ดแล้วค่ะ ได้เวลาชิมกันแล้วนะคะ ทำง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ